สถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์และเขื่อนจุฬาภรณ์มีแนวโน้มลดลงครับ โดยที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ระดับน้ำตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปดเก้า เมตร จากระดับทะเลปานกลาง ปริมาณน้ำในอ่างอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ มีน้ำไหลเข้าอ่าง ยี่สิบหกล้านแปดแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำผ่านประตูทางน้ำล้นหรือสปินเวย์จำนวน ยี่สิบห้าล้านแปดแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร โดยปริมาณน้ำที่เขื่อนจุฬาภรณ์เทศบาลตำบลทุ่งลุยลาย อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านหกแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีน้ำไหลเข้า สองแสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร ไม่มีการระบายน้ำแต่อย่างใดนะครับ ส่วนเขื่อนห้วยกุ่ม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิเช่นเดียวกัน ปริมาณน้ำมีอยู่จำนวน สิบแปดล้านหกแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการระบายน้ำ และยังสามารถรับน้ำได้อีก หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น ลูกบาศก์เมตร ส่วนพยากรณ์อากาศเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ ไปจนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส